Forklift Startup by Sale Thailian สวัสดีค่ะ คุณลูกค้ากำลังมองหารถ Forklift LPG ที่มีขนาดเล็กกระทัดรัด รับน้ำหนักเพียง หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัมอยู่ใช่ไหมคะ ถ้าใช่เรามาดูรถรุ่นนี้กันค่ะ รถ Forklift Sumitomo ที่มีประสิทธิภาพเยี่ยม ผลิตและพัฒนาจากประเทศญี่ปุ่น มีเสายกเริ่มต้นอยู่ที่ สาม เมตร ไปจนถึง หก เมตรเลยนะคะ แต่สำหรับรถรุ่นนี้มีเสายกสูงที่ สาม เมตร สอง ท่อนค่ะ โมเดลรถรุ่นนี้คือ ศูนย์สาม เอฟ แอล พี เอ เอ็กซ์ สาม ไอ มีรัศมีวงเลี้ยวที่แคบเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ มิลลิเมตร ลดมลภาวะ ลดกลิ่น ลดเสียง ผ่านมาตรฐานยูโรที ใช้ระบบเครื่องยนต์ จี เค ยี่สิบเอ็ด เป็นระบบเครื่องยนต์นิสสัน เหมาะสำหรับการใช้งานในพื้นที่โล่ง กลางแจ้ง หรือพื้นที่อาคารเปิด รถคันนี้ติดตั้งระบบแก๊ส LPG และสามารถเปลี่ยนถังแก๊สได้อย่างง่ายดาย ในส่วนของเซ็นเซอร์เบาะ มาพร้อมกับการตรวจจับคนขับเมื่อไม่คาดเข็มขัดรถจะไม่ทำงานนะคะ มีระบบสามารถปรับเดินหน้าถอยหลัง พนักพิงก็สามารถปรับได้ตามสรีระของคนขับ ระบบเบรกมือ เกียร์สำหรับเดินหน้าถอยหลัง พวงมาลัยขนาดเล็กที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางเพียง สามร้อย มิลลิเมตร ที่ตัวที่จับเพื่อช่วยให้การขับขี่ในการเลี้ยวสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ระบบจอ แอล อี ดี สามารถมองเห็นง่าย control ยกขึ้นลง คว่ำหงาย พร้อมทั้ง control เพื่อติดตั้งอุปกรณ์เสริมต่างๆ กระจกมองข้างซ้ายขวา ระบบไฟ และระบบไฟเลี้ยวเห็นไหมคะ รถรุ่นนี้ถึงจะเป็นรถเล็ก แต่ประสิทธิภาพไม่เล็กเลยค่ะ สนใจติดต่อ บริษัท Thailian Forklift ทั้ง สิบสี่ สาขาได้ทั่วประเทศ สวัสดีค่ะ